สวัสดีค่ะ มา มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่เดียคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือ เรามาติวกันเลยนะสำหรับการสอบ midterm ของม ห้า ใช่ไหมคะ ระบบหายใจ เอาดีๆนะ ระบบนี้เนี่ยมัน part ที่เป็นที่ไม่ใช่มนุษย์อะง่ายเลย กลายเป็นง่ายเลย เพราะ part ที่เป็นมนุษย์วุ่นวายมากๆ วุ่นวายแบบสุดๆ ซึ่งพี่จะรวบตึงมาสามประเด็นนะของมนุษย์อะจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบลึกๆว่ามันต้องผ่านอวัยวะอะไรบ้าง แต่จะพูดถึงสามกลไกดีกว่าสำหรับตัวของมนุษย์นะคะ งั้นระบบที่เราจะพูดกันในวันนี้ ระบบหายใจ เริ่มเลยนะ เริ่มเลยดีปะมาก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ พูดย้ำแบบนี้แล้วกันว่าพี่อยากให้พวกเราอะฟังสองรอบ เอางี้เรียนสองรอบ รอบแรกอะฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียว เอาให้เข้าใจก่อน ใครอยากจดแป๊บหนึ่งคลิปมันไม่นานมาก เราเรียนกันมาตั้งหลายเดือนใช่ไหมคะเรื่องนี้เรียนกันเป็นเดือนอะมาฟังตอนนี้สัก สามสิบสี่สิบ นาทีไม่เป็นปัญหาหรอกเนาะแล้วฟังอีกฟังรอบแรกเนี่ย ฟังเฉยๆฟังให้เข้าใจจินตนาการภาพตามพี่ให้ได้ ฟังรอบสองจดด้วย จดด้วยหลายคนจะเน้นแบบนั่งฟังจดนั่งฟังจดแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะ มันไม่ได้เลยมันเป็นการที่เราลอกจากที่พี่เขียนลงกระดาษแล้วเฉยๆมันไม่ได้คิดตามเลยโอเคปะงั้นตอนนี้พี่อยากให้เราคิดตาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่จะเขียนเร็วด้วยแหละ ไม่อยากไม่รอนะคะ ก็เลยอยากให้ฟังไปทีเดียวยาวๆ แล้วค่อยมาว่ากันนะจ๊ะว่า เออ จดยังไงหนูอาจจะไม่อยากเขียนเป็น mind map แบบพี่หนูอาจจะอยากเขียนเป็นการบรรยายก็ว่าไป หรืออาจจะแบบเอยแบบจดสีสันสวยงาม มีวางรูปใส่รูปมาอะไรก็แล้วแต่นะคะ งั้นฟังก่อนและรอบแรกนะ รอบสองค่อยจด แล้วก็ฟังไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จดแล้วก็แบบฟังไปด้วย อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราได้เนื้อหามากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้มาบ่อยๆ ดีไหมนะคะ ไม่ได้มีชีทให้นะคะ เพราะว่าจดล้วนอยู่แล้ว โอเค ย่อหน้าแบบมา ระบบหายใจ keyword เรียนระบบร่างกายแต่ละอันเนี่ยหนูจะต้องรู้ก่อนว่าระบบนี้มีเพื่ออะไรนะคะ ระบบหายใจเนี่ยจะมีเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส คือจริงๆแล้วจะบอกว่าระบบหายใจเอาไว้ใช้หายใจก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่าเขียนแบบนั้นมันดูมันดูไม่ช่วยอะไรอะใช่ปะมา แล้วแก๊สตรงนี้เนี่ยมันจะต้องพูดถึงตัวไหนบ้างอ่ะแก๊สตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนก็ตาม ออกซิเจนเนี่ยจะเป็นฝั่งขาเข้า และคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นฝั่งขาออก จริงๆแล้วตัวพืชอ่ะก็มีระบบหายใจนี้นะ นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้แบบเกิดขึ้นในเวลาที่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงมันจะเกิดสวนทางกันสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดกลางวันระบบหายใจเนี่ยจะมาตอนกลางคืนแล้วมันในเรื่องเป็นในเรื่องของการหายใจระดับเซลล์ด้วย โอเคเรียนไปแล้วตอนม สี่เทอม หนึ่งไหมนะคะโอเคหลายคนเจ็บปวดรวดร้าวกับบทนี้มากเอาดีๆนะพี่ว่า เนื้อหาที่เราเรียนกันมันยากจริงอะ มันยากจริงมันยากจริงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นในใจพี่เลยอะโมไม่ต้องรู้ขนาดนั้นหรอกอยากไปรู้ก็ค่อยไปรู้ในมหาลัยก็ได้นะคะเอาล่ะทีนี้คำว่าแลกเปลี่ยนนะน้อง คำว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเจ้าแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ต้องเคลื่อนที่ผ่านได้ ต้องเคลื่อนที่ได้ เกิดการเคลื่อนที่หรือเกิดการทะลุ ผ่านโครงสร้างใดโครงสร้างหนึ่งถูกต้องไหมคะ ซึ่งการที่แก๊สเนี่ยโอเคแก๊สมันโมเลกุลเล็กก็จริง แต่ถ้าอยากให้มันเคลื่อนที่ผ่านได้ง่ายๆอ่ะ คือเดินในพื้นที่โล่งๆมันดีกว่าเดินท่ามกลางฝูงชนอยู่แล้ว ถูกต้องปะหรือแบบคนน้อยๆก็เดินสะดวกหน่อยแต่ถ้าคนแน่นมากๆเนี่ยมันก็เดินยากอะค่ะงั้นถ้าเกิดโครงสร้างนั้นน่ะมันสะดวกต่อการเดินผ่าน มันก็จะง่ายกว่า อย่างแรกเลยคือโครงสร้างนั้นเนี่ย มันต้องบางๆยิ่งบางยิ่งดี layer เดียวเซลล์เดียวเลยได้ยิ่งดี แต่ถ้าเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว มันก็ จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์อยู่แล้วซึ่งไม่มีอะไรที่บางไปกว่าสิ่งนี้อยู่แล้วเห็นปะบางที่สุดคือเยื่อหุ้มเซลล์ แต่สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์อย่างเราอ่ะมันมัน มันไม่ได้อ่ะเซลล์มันประกอบเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อประกอบเป็นอวัยวะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะ ต้อง เน้นว่าเออผ่านอวัยวะก็จริงแต่อวัยวะนั้นณส่วนนั้นนั้นน่ะที่แก๊สเคลื่อนที่ผ่านได้ขอบางๆเลย ขอบางๆเลยต่อมาอย่างที่สองค่ะชุ่มชื้นนิดนึง นิดเดียวเหมือนผ้าแบบจุ่มน้ำแล้วก็ บิดหมาดแบบหมาดบิดแรงสุดแรงเกิดอ่ะ มันจะแบบมีน้ำบางๆนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเพื่อช่วยทำให้ตัวแก๊สเนี่ย เคลื่อนที่ผ่านได้ง่ายๆ นะคะช่วยทำให้แก๊สเคลื่อนที่ผ่านได้ง่ายๆนะมันช่วยได้นิดนึงต่อมาอีกอันนึงคือ จึ้งสุดคือพื้นที่ผิวมาก พื้นที่ผิวมาก พื้นที่ผิวมากคืออะไร แปลเลยแล้วกัน เล็กๆเยอะๆเป็นพื้นที่เล็กๆแต่ต้องเยอะด้วย เล็กๆเยอะๆนะคะเป็นพื้นที่เล็กๆกระจุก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 รวมกัน อย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าพื้นที่ผิวมากพื้นที่ผิวมากถ้าเป็นในเชิงของสาร น้ำแข็งก้อนเล็กละลายเร็วกว่าน้ำแข็งก้อนใหญ่ อย่างเงี้ยอืมนะคะนั่นคือพื้นที่ผิวของน้ำแข็งก้อนเล็กมันมากกว่ามันเลยสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกที่อุณหภูมิ สูงมันก็เลยเกิดการละลายได้เร็วแต่น้ำแข็งก้อนใหญ่อ่ะมันเกิดแค่ผิวภายนอก แต่ข้างในมันยังไม่เจออะไรเลยข้างในมันยังไม่โดนอ่ะมันก็เลยรักษาสภาพตัวเองได้นานกว่านั่นเองถ้าเป็นในกรณีนี้ก็คือพื้นที่ที่มันเล็กมากๆพื้นที่ผิวมันก็เยอะและพื้นที่ผิวที่เยอะและมันบางด้วยเนี่ยแก๊สก็จะสามารถเคลื่อนที่เข้าออกได้อย่างสบายเลย โอเคนะคะมาทีนี้ระบบหายใจเนี่ยพี่แบ่งแบบนี้อย่าว่ากันนะ แบ่งแบบนี้อย่าว่ากันนะคะ มา มันไม่ขัดหลักการหรอกค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นนะคะพวกที่ไม่มีระบบหายใจเนี่ย พวกที่ไม่มีระบบหายใจเนี่ยมันคือการใช้สิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นหลักขอย่อเป็นสวลนะ ใช้สิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นหลัก ซึ่งการใช้สิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นหลักนั้น ก็จะใช้หลักการการแพร่ค่ะ บริเวณนั้นน่ะต้องสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกโดยตรง และแก๊สก็เคลื่อนที่ผ่านเข้าออกบริเวณนั้นไปเลยจะแบ่งเป็นอะไรได้บ้างแบ่งเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะขอเขียนแค่ cell mem ได้ปะ cell membrane เยื่อหุ้มเซลล์พวกนี้คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวได้แก่อะมีบาพารามีเซียม ตัวตึงสองตัวที่เราต้องท่องมันทุกบทอะ พูดมันทุกบทท่องมันทุกบทมาตลอดมาเป็นตัวแรกเสมอ แล้วจะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายมากๆที่มันมีเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวฮะ จะเอาอะไรกับเขาถูกต้องไหมต่อมาผิวตัว หรือผิวลำตัว body surface ไม่เหมือนกันนะตัวผิวลำตัวกับผิวหนังไม่เหมือนกันนะคะตัวผิวลำตัวเนี่ยมันคือเซลล์ที่เรียงกัน แล้วแก๊สเนี่ยก็เคลื่อนที่เข้า เคลื่อนที่ออก จบ แค่นั้นไม่ได้มีการใช้หลอดเลือดซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกอะไร ไฮดราอุ๊พี่ต้องเริ่มด้วยตัวนี้นี่ ฟองน้ำ ไฮดราพานาเลีย สามกลุ่มแรก แต่จริงๆมีมากกว่านี้นะ <laughs> จริงๆมีมากกว่านี้นะคะต่อมาต่อมาต่อมาเอาตัวหลักๆแล้วกันต่อมาผิวหนังเฮ้ย ถ้าใช้คำว่าผิวหนังโน้ตไว้เลยมีหลอดเลือดด้วย แสดงว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ระบบไหลเวียนเลือดดี มีหลอดเลือดฝอยนะคะระบบไหลเวียนเลือดดีมีหลอดเลือดใต้ผิวหนังมันแตกต่างกับผิวลำตัวตรงไหนอันเนี้ย ผิวลำตัวคือเป็นแบบนี้ใช่ปะแค่นี้แต่การที่มีหลอดเลือดอะ มันอย่างนี้มีหลอดเลือดสายอยู่ตั้งล่างดังนั้นเนี่ยตัวแก๊สที่เคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกมันก็จะทะลุออกจากหลอดเลือด ไปยัง ด้านนอก เรียกว่าจากหลอดเลือดผ่านผิวหนังไปด้านนอก และการที่จะเข้าก็คือผ่านผิวหนังเข้ามาที่หลอดเลือดแล้วก็เข้าได้นะคะมานี่คือการสิ่งใช้สิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นหลักต่อมาพวกที่มีระบบหายใจโยงข้างล่างนะ โยงข้างล่างเลยกันนะโซ เป็นการโยงแบบ ตามใจตัวเองมากจดทีเดียวนะบอกแล้วนะจดทีเดียวนะคะฟังก่อนนะคะพวกที่มีระบบหายใจเนี่ยเราจะแยกตาม ตามใจพี่เลยละกัน ตามใจพี่แต่ทำข้อสอบได้ และรู้เรื่องเอาเนาะมามีระบบบนบกค่ะ กับมีระบบในน้ำอืมเอาในน้ำก่อนเลยในน้ำเนี่ยหลักๆก็คือใช้พวกของเหงือก เหงือกซึ่งการที่ตัวนั้นใช้เหงือกแปลว่าอะไรแปลว่ามีหลอดเลือดด้วย มันจะมีหลอดเลือดแทรกด้านในอะค่ะ มีหลอดเลือดฝอยแทรกด้านในงั้นก็แปลว่าระบบไหลเวียนเลือดพวกเนี้ย ก็ดี ก็ดีก็ดีถ้าไม่ดีไม่มีหลอดเลือด ชัดเจนขนาดนี้โอเคปะถ้ามันระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี การมีหลอดเลือดมันก็เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะคะมาแล้วแล้วแล้วตัวเหงือกตรงนี้เนี่ยหลักการของเขานะทิศทางของน้ำที่ไหลเข้าเหงือกจะสวนทางกับทิศทางของเลือด ที่อยู่ในเหงือกเสมอ ไอ้สีกลมๆครึ่งวงกลมตัวเนี้ยคือแผ่นเหงือก โอเคไหมคะจะสวนทางกันนะจะสวนทางกันไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ตามจะซ้ายไปขวาและอีกเส้นหนึ่งขวาไปซ้ายหรือสลับกันก็ได้นะคะนี่คือตัวหลักของในน้ำต่อมาบนบกเนี่ยจะมีอยู่สองตัวด้วยกันหลักๆสองตัวด้วยกันหลักคือระบบท่อลม ระบบท่อลมเนี่ยไม่ใช้หลอดเลือด ไม่มีหลอดเลือดมันจะเป็นการเอาท่อ นำลมเข้าสู่เนื้อเยื่อโดยตรงเลยไม่จำเป็นต้องใช้หลอดเลือดงั้นสิ่งมีชีวิตพวกนี้ระบบไหลเวียนเลือดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะมา พี่ต้องบอกไหมเนี่ยว่าพวกไหนใช้เหงือกบ้าง ปลาหมึกหอยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ปลา ปลา หอย กุ้ง อ่ะหมึกด้วย ลืม เนี่ยสัตว์น้ำอะค่ะสัตว์น้ำเนาะต่อมาท่อลมท่อลมจะเป็นพวกแมลง ซึ่งพวกแมลงที่มีท่อลมเนี่ยมันจะมีถุงลมด้วย ถุงลมไม่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส เอาไว้เก็บอากาศเฉยๆ ไม่ได้ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเลยนะคะ ข้อนี้เก่งสุดตัว ออกล้านเปอร์เซ็นต์ ถุงลม ไม่ได้ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ออกล้านเปอร์เซ็นต์ มั่นใจ มั่นใจสุดๆ ต่อมาพวกที่ใช้ระบบปอด ปอดเนี่ยก็จะมีนกเนาะ แล้วนกเนี่ยก็มีถุงลมด้วยนะคะ คือในปอดเนี่ยเรายกตัวอย่างเป็นมนุษย์ง่ายกว่า เข้าใจมนุษย์ดีกว่า ในนกเนี่ยหนังสือเรียนก็มีเขียนนะ แต่ว่ามัน โอกาสออกมันน้อย แล้วก็มันมันยากอะ มันยากจริงๆอะ ถ้าอาจารย์ท่านไหนออกอย่างเงี้ย ก็หลักการแบบ เอาแค่หลักการพอนะคะ ว่านกมันมีถุงลมด้วยนะ แล้วก็มีถุงลมด้านหน้า ถุงลมด้านหลัง อากาศเนี่ยจะต้องไหลวนเข้าถุงลมด้านหลัง แล้วก็เข้าปอด เข้าปอดเสร็จก็ค่อยมาด้านหน้า แล้วค่อยเอาลมออกเป็นการหายใจออก อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่พี่ไม่เน้นได้ปะ มา นกก็มีถุงลมด้วย ซึ่งถุงลมของนกก็เอาไว้เก็บอากาศเหมือนเดิม เหมือนกันกับของแมลงเลย เหมือนกันกับของแมลงเลย แล้วตัวระบบปอดเนี่ย ขอไปเน้นที่มนุษย์ เอาละค่ะ ตัวมนุษย์เนี่ยนะคะ พี่จะเน้นอยู่สามอย่างด้วยกัน คือกลไกสามกลไก กลไกแรกคือกลไกการหายใจ การที่เกิดการหายใจเข้าหายใจออกยังไง ต่อมาคือกลไกการแลกเปลี่ยนแก๊ส แก๊สเวลามันเข้ามาในเลือดแล้วเนี่ย มันจะมาจับบริเวณไหนในเม็ดเลือดแดง แล้วมีการขนส่งยังไงบ้าง ต่อมาสุดท้ายคือกลไกควบคุม อัตราการหายใจเพิ่ม เพิ่มจากปัจจัยอะไรได้บ้าง นะคะ และเวลาเรากลั้นหายใจหมายถึงสมองส่วนไหนสั่ง และเราจะสามารถกลั้นหายใจจนแบบ คุณถ้าคุณพี่ไม่ยอมรับรักน้อง น้องจะกลั้นใจตายเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ง่ายหรือเกิดขึ้นได้ยาก นะคะ มาไปต่อนะ มนุษย์อย่างแรกเลย กลไกการหายใจ เข้าออก อืม ระบบแรก กลไกการ หายใจ เข้าออกนะคะ ไอ้กลไกตรงนี้เนี่ย มันจะต้องอาศัยอวัยวะสองอวัยวะด้วยกัน สองอวัยวะนะ คือ กระบังลม ซึ่งจะอยู่บริเวณแบบใต้ลิ้นปี่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย อยู่บริเวณใต้ลิ้นปี่ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ย เออ ตรงซี่โครงอันสุดท้ายนะคะ แล้วก็กระดูกซี่โครง โอเคนะ มีกระบังลมกับกระดูกซี่โครง สองอันนี้จะขยับไม่ได้ถ้าปราศจากกล้ามเนื้อ นะคะ ตัวของกระบังลมอันนี้ก็มีกล้ามเนื้อกระบังลมขอย่อเป็นกอนอนะ กล้ามเนื้อกระบังลม แต่ถ้าเป็นกระดูกซี่โครงเนี่ยกระดูกขยับเองไม่ได้อยู่แล้ว แปลว่าเขาก็ต้องมีกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครง แล้วมันมีแถบนอกกับแถบใน พี่แนะนำไม่จำแถบนอก พี่แนะนำไม่จำแถบนอก โอเคปะนะคะ งั้นถ้าเกิดเขาสอบถามว่ากลไกการหายใจเข้าออกเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้ออะไรบ้าง ก็ต้องตอบกล้ามเนื้อกระบังลมกับกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอก กล้ามเนื้อกระบังลมกับกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอก การขยับของสองสิ่งนี้ มันทำให้เกิดอะไรขึ้น มันทำให้อาการขยับของสองสิ่งนี้นะคะ นี่ การขยับของกระบังลมและกระดูกซี่โครง มันจะทำให้ปริมาตรเปลี่ยน ถ้าปริมาตรในช่องอกเปลี่ยน ความดันมันก็จะเปลี่ยนด้วย หลักการการเคลื่อนที่ของอากาศ อากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณความดันมาก หรือความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่ความกดอากาศต่ำอยู่แล้ว อ่ะ พี่ขอมากไปน้อยนะ ความดันมากไปความดันน้อย เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าอากาศข้างนอกความดันมากกว่า มันก็จะไหลเข้าร่างกาย ในขณะเดียวกันถ้าอากาศภายในร่างกายมีความดันมากกว่า มันก็จะเคลื่อนที่ออกจากร่างกาย เป็นแบบนี้ ซึ่งการที่เปลี่ยนแปลงความดันเนี้ยมันมาจากปริมาตรในร่างกายเปลี่ยนข้างนอกกับปกติ แต่ในร่างกายเปลี่ยนนะคะ ปริมาตรเปลี่ยนจนทำให้ความดันเปลี่ยน ปริมาตรเปลี่ยนจนทำให้ความดันเปลี่ยน และปริมาตรมันเปลี่ยนได้ยังไง ก็มาจากกระบังลมกับกระดูกซี่โครงเนี่ยแหละ ที่จะเคลื่อนที่สวนทางกัน สั้นที่สุด แล้ว แบบนี้มาค่ะ กลไกการหายใจนะ จังหวะแรกการหายใจเข้านะคะ เราเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะ มามามาพี่ใช้เป็นแบบนี้ ขีดขั้นอย่างนี้แล้วกันนะคะ กลไกการหายใจเข้ามันเป็นยังไง กลไกการหายใจเข้าคือกระบังลมน่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอาอันนี้ก่อน ตัวกล้ามเนื้อกระบังลมน่ะ กล้ามเนื้อกระบังลม ต้องหด แล้วคุณแถบนอกหดด้วย จริงๆแล้วตัวของกระบังลมอะไอตัวของกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกเนี่ย มันมีแถบในด้วยนะ แต่พี่ทำพี่บอกงี้แล้วกัน ท่องแถบนอกไป แล้วแถบในคือตรงข้าม ท่องแถบนอกไปแล้วแถบในคือตรงข้าม การที่ไอ้สองคนนี้หดทั้งคู่ มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้ถ้ากล้ามเนื้อกระบังลมหด มันจะทำให้กระบังลมเนี่ย กดต่ำลง ต่ำลงคือลงมาด้านล่างโอเคไหมคะแล้วมันทำให้กระดูกซี่โครงพี่เขียนแค่ซี่โครงนะ มันทำให้กระดูกซี่โครงอะยกสูง ยกสูงคือขึ้นแนวนี้ นี่แนวนี้ ต่ำลงคือลงด้านล่างยกสูงคือขึ้นแนวนี้นะคะดังนั้นเนี่ยตัวของปริมาตรมันจะเป็นยังไงสองสิ่งนี้ตัวปริมาตรพี่ใช้ตัว V เลยได้ปะ V คือปริมาตรนะปริมาตรมาก ถ้าปริมาตรมาก ความดันจะน้อย แล้วเมื่อเทียบกับภายนอกความดันภายในร่างกายน้อยกว่าความดันภายนอกหรือพูดกันอีกแง่หนึ่งคือภายนอก ความดันภายนอก มากกว่าความดันภายในร่างกายหรือในช่องอกผลลัพธ์คืออะไรอากาศเข้า นี่คือการหายใจเข้า นะคะนี่คือการหายใจเข้านะ แต่ แต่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  ถ้าเกิดกรณีตรงข้ามหนูมีวิธีการเลือกสองท่องสองอย่างก็คือหนูอาจจะแบบท่องการหายใจเข้าแล้วก็ท่องการหายใจออกแยกกันนะพี่ชอบแบบนี้ แต่บางคนอาจจะแบบเอ้ยขี้เกียจอะเอาการหายใจเข้าอย่างเดียวได้ไหมแล้วเวลามันออกการหายใจออกก็คือตรงข้ามหายใจเข้าแล้วแต่เลยค่ะแต่บอกกันนะเตือนนะคะว่ามันช้า หนูจำแยกเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาต่อมาถ้าเกิดเป็นการหายใจออกกล้ามเนื้อกระบังลมอ่ะ จะคลาย แล้วคุณแถบนอก จะคลายด้วย การที่กล้ามเนื้อกระบังลมคลายจะทำให้กระบังลมนั้นยกสูง ยกสูงก็คือเคลื่อนที่ขึ้น จากตอนแรกมันลงด้านล่างก็ขึ้น ขึ้นมา ส่วนตัวกระดูกซี่โครงจะส่วนทาง คือต่ำลง จากยกยกอยู่แบบนี้ก็ต่ำลงจากยกอยู่แบบนี้ก็ต่ำลงนะคะและทำอะไรเกิดอะไรขึ้น ปริมาตรลด ปริมาตรน้อย ความดันมากค่ะ ความดันภายในร่างกายเลยมากกว่าความดันภายนอกร่างกาย อากาศเลย ไหลออก เนี่ย จังหวะนี้ที่การหายใจออก ถ้าเข้าใจสบายมากเรื่องนี้ ไม่ได้บอกว่าง่ายแต่มัน มันน่าออกอะ มันน่าออกอะโอเคปะ ไปต่อค่ะไปต่อต่อมาที่สองพี่ใส่หมายเลขใช่ไหม อ่ะกลไกการแลกเปลี่ยน เอาฝั่งออกซิเจนก่อนดีกว่า เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าตัวออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเนี่ย มันจะเคลื่อนที่เออไม่ใช่สิ มันจะขนส่งผ่านแก๊สเอ้ยมันจะขนส่งผ่านฮีโมโกลบินถูกต้องไหมคะ มันจะขนส่งผ่านเม็ดเลือดแดง sorry มันจะขนส่งผ่านเม็ดเลือดแดงมีการใช้เม็ดเลือดแดงจริงๆ แต่คนละบริเวณ คนละบริเวณ กลไกการแลกเปลี่ยนกลไกการลำเลียงอะค่ะ กลไกตรงเนี้ยในหนังสือเล่มจะใช้คำว่ากลไกการลำเลียง อย่างเงี้ยนะคะ มันจะไปผ่านตัวของเม็ดเลือดแดงนั่นแหละ แต่คนละที่ ถ้าเป็นออกซิเจน มันจะจับกับฮีโมโกลบิน โดยเราน่าจะคุ้นสมการนี้ค่ะ ออกซิเจนจับกับฮีโมโกลบิน บริเวณนี้เนี่ยมันจะเกิดบริเวณถุงลมปอด กลายเป็นออกซิฮีโมโกลบิน แล้วก็ขนส่งรูปแบบของออกซิฮีโมโกลบินนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเนื้อเยื่อ พอถึงเนื้อเยื่อปุ๊บ ออกซิฮีโมโกลบินก็จะเกิดการแตกตัว กลับเป็นออกซิเจนและฮีโมโกลบินตัวเดิม แล้วตัวออกซิเจนนี้ก็จะเข้าสู่เนื้อเยื่อเพื่อไปใช้งานต่อไปนะคะ นี่ก็ออกซิเจนอย่างง่ายเลย มีเหมือนแบบ มีรถมารับอะออกซิเจนมีรถมารับ คาร์บอนไดออกไซด์ทำไงดี จะร้องไห้แหละ ตัวคาร์บอนไดออกไซด์บอก ฉันไม่มีรถมารับเลยจ้า ฉันจับกับฮีโมโกลบินแทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำน้อยมากๆจนไม่เอาดีกว่า น้อยจนไม่อยากท่อง งั้นทำไงดี เขาจะละลายในน้ำในเม็ดเลือดแดงค่ะ ก็อยู่ในที่เดียวกัน อยู่ในเม็ดเลือดแดงแต่คนละตำแหน่ง ถ้าเราวาดเม็ดเลือดแดงอย่างง่ายนะ ตัวออกซิเจนน่ะอยู่ตรงกลาง เพราะว่าฮีโมโกลบินอยู่ตรงกลางออกซิเจน แต่คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ไหน คาร์บอนไดออกไซด์ก็อยู่ในเซลล์นั่นแหละ แต่ไม่ได้อยู่ตรงกลางโอเคไหมคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วแล้วแล้วพอมันละลายในน้ำในเม็ดเลือดแดงแล้วมันเกิดยังไงขึ้นกระบวนการเป็นยังไงอะไรตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เมื่อเจอกับน้ำในเม็ดเลือดแดง คาร์บอนไดออกไซด์เป็นฝั่งขาออก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือบริเวณเนื้อเยื่อ ไปเจอกันบริเวณเนื้อเยื่อ เจอกันแล้วปุ๊บกลายเป็นกรดคาร์บอนิก ร่างกายไม่ happy เจอกรดตัวนี้แล้วเส้นตึง เจอกรดตัวนี้แล้วแบบเฮ้ยเปลี่ยนได้ไหมอ่ะได้ ก็จะใช้เอนไซม์ในเม็ดเลือดแดง แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นโปรตอนกับไบคาร์บอเนต หรือทางเคมีก็จะเรียกว่าไฮโดรเจนไอออนใช่ปะเออ นะคะ และยังไงอีกก็ขนส่งรูปแบบนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งถึงบริเวณถุงลมปอด เพื่อที่จะออกแหละ มันก็จะถูกเอนไซม์ในเม็ดเลือดแดงนั่นแหละ เปลี่ยนกลับไปเป็นกรดคาร์บอนิก และกรดคาร์บอนิกเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนกลับ เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำบริเวณถุงลมปอด แบบเนี้ย ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ตัวนี้มันจึงน้องคะตัวนี้มันจึง ตัวโปรตอนน่ะ ตัวโปรตอนน่ะถ้ามีปริมาณมากมันจะทำให้เลือดเป็นกรด ซึ่งเลือดเป็นกรดต่อพี่หน่อยดิ หนูคิดว่ามันดีไหม ไม่ดีไม่ดีแน่ๆ งั้นร่างกายไม่ happy แล้วยังไงอ่ะ ก็เอาออกดิ ถ้าเกิดโปรตอนมันเยอะขนาดนั้นแล้วร่างกายไม่ happy ก็เอาออกสิคะกลไกการควบคุมการหายใจ หลายๆคนจะชอบท่องว่าเฮ้ยร่างกายเรา หายใจถี่เพราะออกซิเจนน้อย ไม่ได้ผิดขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ถูกอะ ไม่ได้ผิดแต่ อืม เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า กราฟตัวนี้ดีกว่าค่ะตัวตึง คาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์เยอะอะเธอ โปรตอนเยอะด้วย ความเข้มข้นของโปรตอน เยอะด้วย แล้วแสดงว่าอะไรถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ โปรตอนเยอะออกซิเจนคือน้อยค่ะ งั้นผลลัพธ์ของมันคือมันจะทำให้การเกิดการหายใจถี่เลย ถี่เลยแล้วตัวคาร์บอนไดออกไซด์นี้ มันยังมีผลไป กระตุ้น สมองได้ด้วยคือสมองเนี่ยมัน ทำให้อวัยวะเกิดการขยับ เกิดการทำงานได้แน่ๆ เกิดการขยับเกิดการทำงานได้แน่ๆอ่ะขยับ ลดลดตัวพี่หน่อยโอเคนะคะเกิดการขยับเกิดการทำงานได้แน่ๆ นะแต่มันจะมีส่วนที่เราควบคุมได้ กับส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ ควบคุมได้คืออะไรการกั้นหายใจค่ะ ควบคุมได้คือการกั้นหายใจสมองส่วนนี้จะผ่าน การกระทำแบบนี้จะผ่านส่วนซีรีบรัม สมองส่วนหน้าแต่ถ้าเป็นการควบคุมไม่ได้ มันจะใช้สมองส่วนหลังที่มีชื่อว่า เมดัลลาออบลองกาตาค่ะดังนั้นกลไกการหายใจจริงๆแล้วจริงๆแล้วนะคะมันไม่ได้แบบ คือ ถามว่าเรากลั้นใจตุยได้ไหมกลั้นใจตายได้ไหมเนี่ย ไม่รู้อะแต่โดยปกติไม่ควรได้เพราะสมองเมดัลลาออบลองกาตา แรงมากเรื่องนี้ เหมือนน้องนางเขาเกิดมาเพื่อควบคุมการหายใจ งั้นถ้าเขาทำไม่ดี ก็แสดงว่าบกพร่อง ใช่ ตัวซีรีบรัมเนี่ยบังคับได้ แต่ได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าการบังคับหมายความว่าอะไรย้อนกลับไปดู คาร์บอนไดออกไซด์จะมาก คาร์บอนไดออกไซด์มากเลือดเป็นกรด ไม่ hap ไม่ happy ไม่ happy มากๆนะคะงั้นการที่ควบคุมได้แบบนี้เนี่ยแล้วเราจะกลั้นไปแบบกลั้นไปเรื่อยๆเลยฉันจะไม่หายใจแล้วไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยร่างกายมันจะเฮือกมันจะ กั้นอยู่กั้นอยู่กั้นอยู่แล้ว <gasps> อย่างเงี้ยเออเพราะว่าตัว medulla oblongata ที่อยู่ด้านหลังท้ายทอยตรงนี้มันบังคับแล้วว่า หายใจเดี๋ยวนี้เจ้ามนุษย์ ไม่งั้นเจ้ามนุษย์จะตุยสมใจแน่ๆแล้ว กลไกการเอาตัวรอด ที่เรามีอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษอะ มันจะออกมาดังนั้นเนี่ยตามที่พี่บอกก็คือการที่จะกลั้นใจตุยได้เนี่ยมัน จะบอกก็ไม่มีจริงมันก็ไม่รู้อะ แต่ถ้าแต่บอกก่อนว่ามันมันยากมากแล้วกันค่ะ มันยากมากการที่เราจะกลั้นใจตุยนะจ๊ะอ่ะทีนี้หมดแล้วระบบหายใจจบปึ้งเลยถ้าหนูได้ตรงนี้เราก็จะได้ข้อสอบประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะคะจะมีลูกเล็กๆละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราต้องไปเติมกันเองด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ ไปจิ้งอย่าลืมล่ะดูเสร็จแล้ว ดูรอบแรกฟังอย่างเดียวรอบสองจดนะจ๊ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันติวรอบหน้าบายจ้า